สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner ครับ วันนี้อยู่กับน้อง Asics อีกแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องขุด KS0 นะครับ ตัวนี้นะ คือ KS0 เนี่ย มันเบามากนะครับ เด็กยังไม่ตกใจนะครับ คือแบบเสียงมันเบามากแทบไม่ได้ยินเลยแหละนะครับคืออยู่ได้นะเนี่ย Asics ก็คือแบบ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับ จริงๆมี KS1 ด้วยนะ KS1 KS2 เนี่ย ก็เสียงเบานะฮะถ้าปรับรอบพัดลมลงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปรับรอบพัดลมยังไงนะฮะ จิกจ้อใช่ไหมครับ จิกจ้อเครื่องขุดครับนะ อมนิ้วดีกว่าครับนะฮะนะครับเวลา login นะครับ เรา login ด้วย username password admin แล้วก็ password 1 ถึง 8นะ เดี๋ยวให้เราดู password ด้วยโอ้ Asics อยากออกเสียงด้วยเหรอลูก นี่ครับเป็น password นะ เราก็ copy นะ มาใส่นะครับ โอ้อยากออก คลิปด้วยนะคนนี้นะ นี่แอดมินนะฮะ อยากร้องเพลงครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ password ก็เป็นตัวนี้นะ1 ถึง 8ตัวนี้นะ วางออกไป นะ แล้วก็กด login นะ อันนี้ก็คือเครื่อง KS1 นะฮะ ก็เฉลี่ย 30 นาทีเนี่ยประมาณ 97 TH นะ ความสวิงมันก็จะมีนะต่ำสุดคือ 36 เลยนะสูงสุดก็คือ 124 เหมือนกันนะครับ แต่เราเฉลี่ยที่เข้า pool นะครับ ไปดูที่ของ Kaspa นะ ก็จะอยู่ที่ 93 90 ETH โดยประมาณนะครับ แล้วก็ไปดูที่ pool นะอันนี้เครื่องหนึ่งนะฮะอันนี้คือเครื่องที่เป็น Kaspa นะ อีกเครื่องหนึ่งเป็น HumPool นะ HumPool ก็ใส่ password ไปนะฮะ ที่เราก๊อปมานะฮะ1 ถึง 8แล้วก็ใส่ลงไป ติดก็อยากออกกล้องครับผม นี่ 91 TH นะ ก็สูงสุด 163 นะต่ำสุด 9 นะ ทีนี้มันออก HumPool มา อยู่ที่ 95 นะ เฉลี่ย 24 ชั่วโมง 97 แต่ขอ refresh นิดนึง นะฮะ 97.2 18 เฉลี่ยนะ บางทีก็อยู่ที่ pool ด้วยนะครับ ว่าแรงขุดมันจะนิ่งไม่นิ่งนะครับ อยู่ที่ pool ด้วย นะ อันนี้ HumPool ก็เหมือนจะ นิ่งกว่านิดนึงนะครับ อันนี้แถมตัวหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ Copy ใส่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็น KS2 นะฮะ จริงๆรู้จัก KS0 ไหม อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับของเขานะ ใช้อะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์นะ อันนี้ก็เป็น KS2 ก็แรงขุดก็มีสูงสุดที่ 2,700 นะครับ ต่ำสุดประมาณ 1,200 นะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ 2,000 นะ 5 นาที 2,200 นะครับ ก็มีสวิงบ้างนะ ก็ ตอนนี้จะอยู่ที่แคสตานะครับ เฉลี่ยก็ 24 ชั่วโมงอยู่ 1.9 นะฮะ แล้วแต่รอบนะครับ โดยประมาณนะ ตอนนี้ก็อยู่ 17,000 นะครับ ต่อวันนะครับ เดือนนึงก็ 500,000 นะ ส่วน JS นะฮะ ก็ประมาณอยู่ ต่อวันนะครับ ประมาณ วันละ 500 กว่าๆนะครับ เดือนหนึ่งก็ ประมาณ 25,000 30,000 นะ 25,000 นะครับผม ประมาณนี้ ถ้าเราจะย้าย pool นะครับ เราก็แค่เปลี่ยน URL ตัวนี้นะฮะ มาใส่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการย้าย pool นะครับ แต่ไปลองย้าย KS นะฮะ 0ไปที่อีก pool หนึ่งนะครับ ให้ดู เนี่ยย้าย pool ไปวาง ข้างบนเพิ่มนะฮะ แล้วก็ save นะครับ ตอนนี้ถ้าจะ fix รอบพัดลมตรงนี้นะ แต่ไม่ต้อง fix ก็ได้นะครับ มันจะเป็น0นะ ตรงนี้คือการ fix รอบพัดลมนะครับ ตอนนี้ พอใส่แล้ว แต่ KS0 เนี่ยมันเบาอยู่แล้วนะครับเสียง ใช่ไหมสิเสียงเบาเนาะ ครับKS มันก็จะมีการปรับตัวของแรงขุดนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราเซ็ตรอบพัดลมอยู่ที่ 40% นะ เนี่ยเฉลี่ยมันก็ 93 109อะไรประมาณนี้นะครับ กลับมาที่น้องสิกนะครับ สิกรู้จักเครื่องขุดไหมล่ะ ชื่อหนูไง Asics นะครับ เดี๋ยวน้ำลายก่อนนะครับ เครื่องขุดบางรุ่นนะครับเขาบอกดังจนเด็กตกใจแล้ว นอนไม่ได้นะครับบางแต่ก็มีรุ่นที่เสียงเบานะฮะไม่ใช่ว่าจะดังทุกเครื่องนะ มันก็มีเครื่องรุ่นเสียงเบาเสียงดังใช่ไหมสิ เครื่องเสียงเบาหนูก็ไม่ตกใจนะ นี่ปลาลดแรงขุดให้ลดรอบพัดลมให้ ลงไปอีกนะ แล้วก็ มาที่ interface ของเขา เราปรับรอบพัดลมตอนนี้ทำไมถึงปรับได้นะเพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้มันแค่44องศา46องศา นะครับ เนี่ย46องศานะครับมันก็เลยสามารถลงรอบพัดลมได้อีกนะตอนนี้ 2,700 รอบนะครับ แล้วก็ กด setting fan นะครับ ลดไป 30% ก็ได้นะครับ แล้วก็ save นะ เสียงก็จะเบาลงไปอีกนะครับ ถ้าเสียงเบาแล้วชอบเหรอลูก เสียงติ๊กยังดังกว่านะครับ เขาชอบดีใจ นะครับ พอลดรอบพัดลมแล้วนะ แรงขุดก็ เท่าเดิมแหละนะครับ แต่อุณหภูมิเครื่องก็จะสูงขึ้นบ้างนะ เนี่ยมันก็จะไป47กว่านะครับรอบพัดลมลงมาที่ 2,200 รอบ นะครับ แต่ผมมองว่าตัว KS 1 เสียงจะ ความร้อนจะสูงกว่า KS 2 นะครับ เพราะ KS 2 ใส่การ์ดเต็มระบบ 4 การ์ดนะ มันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าใส่ 2 การ์ดลมมันจะผ่านได้ไม่ค่อยโดนการ์ดนะครับใช่ไหมสิ ใช่เหรอ ได้เยอะเท่านี้เลยเหรอ เสียงเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เสียงได้เยอะเหรอ อ๋อ อ๋อได้เยอะ สิกบอกได้เยอะนะครับ ตอนนี้ของก็ พร้อมส่งเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คเป็นล็อตๆเป็นรอบๆไปนะครับ ตอนนี้ส่งหมดแล้วพร้อมส่งที่สั่งกันมานะครับ ส่งวันจันทร์นี้หมดแล้วนะครับแล้วก็ ตัว พรีออเดอร์นะครับล็อตกรกฎานะครับก็ส่งปลายเดือนนี้นะ แล้วตอนนี้มีล็อตเปิดต้นสิงหาแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเคก็ ทัก inbox มาดูราคาได้ก็ ราคาปรับตัวลงมาอยู่ล็อตสิงหา นะ แต่เท่านี้เลยเหรอ โอ้ในจิกเริ่มงงนะครับ แต่เอ๋ เริ่มเหนื่อยเลยครับไป ทำงานพอแล้วเราไปพักผ่อน เอาดีกว่าเนี่ย บ๊ายบายผู้ชมหน่อย บ๊ายบายท่านผู้ชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะครับ subscribe ด้วยนะครับ จับ KS0 ไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร ยังคึกอยู่นะครับ นี่ KS0 อีกจับได้ไหม KS0 จับได้ ก็ แรงขุดเนี่ยมันก็มีปรับขึ้นปรับลงนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้มันก็มีขึ้นลง ตามสไตล์ของ iRiver นะครับอุณหภูมิก็มาที่50องศานะถ้าปรับรอบที่ 2,000 รอบ นะครับ แต่ละการมันก็มีการปรับลงขึ้นบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ กราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อธิบาย pool ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ของ pool นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการจ่ายนะฮะมันจะมีช่องนะอันนี้เคยเล่นแรงขุดปัจจุบันแล้วก็แรงขุดเฉลี่ย3ชั่วโมง24ชั่วโมงแล้วก็ Total Effect ที่ได้นะครับเท่าไหร่ก็คือ เจอบอกเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ sharing นะครับ Unpaid balance นะก็คือที่ยังไม่จ่ายนะ Minimum payout ก็คือที่ขั้นต่ำในการจ่าย นะEarning นะครับก็คือเป็นตัวที่ขุดมาแล้วเท่าไหร่นะครับ total ก็คือจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ นะครับ earning 1ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ3ชั่วโมงเท่าไหร่12ชั่วโมงเท่าไหร่24ชั่วโมงจ่ายเท่าไหร่ นะครับก็คือจำนวนเหรียญที่ออกนะครับ มาที่ pool ทำ pool เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือpending balance ก็คือยังไม่จ่าย ยังจะจ่ายนะฮะรอจ่าย อันนี้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะ ขุดอยู่กี่เหรียญนะครับแรงขุดเท่าไหร่ใน1ชั่วโมงนะฮะ กราฟนะครับแรงขุดนะครับ แล้วก็ขุดที่4ชั่วโมงเท่าไหร่ นะฮะ ขุด1ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ โอ้ดีใจ ได้เหรียญแล้วลูก15 นาทีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขุดไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ ตัวของ payout นะครับในการจ่ายมานะครับมันก็จะมีบอกไว้นะครับว่าจ่ายมาเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือ ตัวของ Kaspa ของทำ pool <laughs> ทำ pool นะครับ แล้วก็อีกการหนึ่งเวีย ดีใจนะ อันนี้ Via นะครับ Via ก็ภาพเปลี่ยนเลือกต้องเลือกมาแหล่ง cash ก่อนนะครับถ้าขุด cash นะครับ แล้วก็จะมี dashboard อันนี้แรงขุด 24 ชั่วโมงประมาณการจ่ายเท่าไหร่นะครับ จ่ายไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ account ที่มีเก็บเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ 10 นาทีแรงขุดเท่าไหร่ 1 ชั่วโมงเท่าไหร่นะ 1 วันเท่าไหร่ แล้วก็เครื่องที่ active ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กราฟ 10 นาที 1 ชั่วโมง แล้วก็กราฟรายวันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัว URL ที่ใช้นะครับ แล้วก็ช่องต่อมาเป็น worker ก็จะเป็นตัว worker ที่ขุดเข้ามานะครับ มีกี่ตัว active offline กี่ตัวนะครับ แล้วก็ earning ก็คือเหรียญที่จ่ายมาแล้วเท่าไหร่ จ่ายแบบไหนมาบ้างนะครับจำนวนเท่าไหร่นะโปรโตคอลแบบไหนจ่ายนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ setting ได้นะครับ set alarm ได้ อันนี้จะเช็คพวกเปลี่ยนโปรโตคอลได้ เปลี่ยน Hashrate แจ้งเตือนได้นะครับ แล้วก็ setting sharing ได้นะก็คือจะแชร์ให้คนอื่นนะหุ้นกันซื้อนะ แชร์คนละครึ่งเนี้ยตั้งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ตั้งเปอร์เซ็นต์ได้ว่าจ่ายให้เขานี้กี่เปอร์เซ็นต์ให้เขานี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แบ่งเปอร์เซ็นต์กันได้นะครับ sharing แรงขุดได้ แล้วก็เหรียญที่ได้นะฮะก็สามารถมาตั้ง auto withdraw ได้ในเหรียญ KAS มีไหมอ๋อ นี่มีนะครับ ใส่ wallet เข้าไปแล้วก็เปิด auto ได้ครับ แล้วก็ auto convert ก็มีนะ หรือ convert เองก็กดตรงนี้นะครับ หรือ auto convert นะ ก็สามารถตั้ง setting ตรงนี้ได้ไปเปิด auto convert ได้ เป็น USDT ได้นะ แต่มันต้องขั้นต่ำ200 เหรียญนะถึง convert ให้นะครับ ใช่ไหมสิใช่โอ้ใช่ My Bin ก็คือได้เหรียญอะไรยังไงนะ ก็ดู My Bin นะฮะ ประมาณนี้นะครับแต่สามผู้นะครับ ในการดูนะฮะแถมอีกนิดนึง Kaspa Pool เนี่ย มันก็จะมีหน้า Hashrate โดยรวมนะครับ Network Hashrate คือ Hashrate ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้4 360 terahash นะครับ ใน 3 ชั่วโมงเท่าไหร่ 24 ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ Active อยู่กี่เครื่อง 7,000 กว่าเครื่องนะครับ แล้วก็มี wallet เนี่ยมาดูตรงนี้ได้นะว่าใครขุดแรงขุดเท่าไหร่อย่างเงี้ยมาดูตรงนี้ได้ แล้วก็จะ top มาโชว์แล้วก็มีกราฟบอกนะครับ ตัวนี้ก็จะบอก hash rate ใน network นะครับ เท่าไหร่แล้วตอนนี้นะจริงๆเอาตัวนี้มาดูค่า diff ได้นะครับ hash rate ตัวนี้ก็ 1.8 petahash นะครับคือปวดหัวแล้วนะครับ แล้ว pool ของ pool เองก็ 300 กว่านะ ก็คือประมาณ3 petahash นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะก็เป็นบล็อกนะครับที่ reward ที่เข้ามานะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ sharing นะครับ นะสอบกันไปนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยพอเปลี่ยนมา hum Pool นะครับ เดี๋ยวเราลอง refresh ดู เครื่องมันก็จะเข้ามา ที่ hum Pool นะครับ นี่ตัว K2 เข้ามาแล้วนะค่อยๆขึ้น นะครับ ประมาณนี้ โอเค สิกไม่ไหวแล้วครับ พาสิกไปพักก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ กดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้สิกด้วยนะครับ สิกไม่ไหวแล้วครับ บ๊ายบายครับ